มาดูขั้นตอนในการยำนะคะ มาดูสิบ สิบกระป๋อง แล้วก็พี่แจ็คก็ใส่พริกป่นไปนิดนึงนะ แล้วก็มาเครื่องยำตะไคร้หอมแดงค่ะ พริกขี้หนูอีก เอาแซ่บๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะคนให้เลิศๆเลย อ่ะบีบมาเรียบร้อยก่อน คาดว่าอีกสักปีหนึ่งอ่ะ ปีสองปีจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ ไม่อยู่กรุงเทพแล้วนะคะ เพื่อนๆ ไม่อยู่ เพราะว่าจะไปไปทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะคอยปลูก ปลูกตะไคร้ปลูกอะไรมาให้เขาขายกันที่พารากอนดีกว่านะคะ ไม่อยากอยู่แล้วเบื่อสังคมในเมือง มีแต่คนสตรอเบอรี่ชีสเค้กแถวบ้านเรียกว่าท่อแร่ แถวบ้านถ้าปากซอยเรียกท่อแร่ ถ้ารับตาคนนิดนึงตอแหลมากเลย ถ้าเราทำเค็มมากไม่ดี นี่ พอนะคะ เปลือง มาดูวันนี้พี่แจ็คทำอะไรกินด้วยอ่ะ นี่ไข่ต้มอีกสิบฟอง
อย่าให้มันแตกนะแม่
อย่าให้มันแตกเหรอ
ครับ
ถ้ามันไม่แตกเธอจะกินยังไงมันก็ไม่เข้าเนื้อสิครับ พี่แจ็คจะรีวิวกินข้าวให้ดูนะคะ ข้าวหอมมะลินี่นะ เทคนิคง่ายๆ มาบุญคลองนี่มีมีธัญพืชเห็นไหมคะ ถุงหนึ่งสามสิบเก้าบาทที่พารากอน เป็นข้าวหอมมะลิมาบุญคลอง พี่แจ็คหุงข้าวโดยการที่ไปล้างข้าวเรียบร้อยก็ให้น้ำมันเกยมานิดนึงแล้วก็เทกะทิหนึ่งกล่องนะคะอ่ะกินข้าวอะไรนะพี่ไอซ์ชิมก่อน
พี่แจ็คชิมก่อนเลย
โอ้โหมันสุดยอดเลยอะเลิศคุณไม่ต้องกินอะไรมาก
หิว
อืมอร่อยจริงๆ อันนี้แค่รีวิวให้ดูนะ เป็นข้าวเป็นธัญพืชใส่กะทิหนึ่งกล่อง แล้วก็ข้าวอัตราส่วนแค่นี้หุงแล้วก็เหมือนกินข้าวหลามเลย อืม
ก็คงงั้นอ่ะ <laughs> ใส่กะทิ
อร่อยอ่ะ อันนี้ก็ผัดพริกหยวกที่พี่บอกว่าอร่อยจริงๆเมื่อกี้ผัดพริกหยวกใส่หมู เจ้านี้อร่อยมากคือร้านป้าอ้วน แล้วก็ผัดผักบวบ แล้วก็ผัดบวบ ขอคลิปนี้แค่นาทีเดียวหิวข้าววันวันหนึ่งอ่ะ อืม อืม
ยั่วน้ำลายตากล้องมากเลย
อืม ผัดบวบใส่ไข่ อืมหิวข้าวใช่ไหมพนักงานพี่หิวข้าวแล้ว อืม อืม อ่ะ กุ้งกุ้งกุ้ง ผัดผักรวมกุ้ง นะเห็ดนิดนึงอ่ะ เฮ้ยอร่อยเวอร์มาก อืม อืม อร่อย ไอ้ขยะไม่มีเว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกับข้าวเนี่ย นี่อีกอันเดียว อ่ะแค่นิดเดียวพี่ชิมฮะ ไอ้หอมมากไอ้ไอ้ไอ้ชิมได้ก่อน
อืมท้องร้อง
กินชิมไม่ชิมชิมชิมไม่ได้ว่าอย่างนั้นเอง
ช้อนอยู่ในแม่เดี๋ยวก่อน
แค่นี้แหละเป็นมื้อเช้ากับกลางวัน เดี๋ยวกลางคืนกินผู้ชายเป็นอาหารพอแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ